แม่นาวาพาเข้าครัวเฮ็ดหยังก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บมื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำพริกเห็ด ไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยจ้า
น้ำพริกเห็ดของเฮามื้อนี้ก็จะประกอบไปด้วยเห็ด หอมแดง พริก กระเทียม ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยนะคะ ที่เราหั่นไว้แล้วเนาะ แล้วก็เฮาไปคั่วพริกกับหอมแดงก่อน พอตักใส่ซ้ำแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง โอ้ย แต่แซ่บค่ะ กินข้าวเหนียวคือสิแซ่บเนาะ เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกเห็ด เสร็จมาซิมได้ปะเนี่ย มาเป็นตะเผ็ดแท้ <laughs>
แต่เปรี้ยว
ชอบชอบพี่น้อง
บ่แซ่บ
แซ่บไปดี ลูกชายบ่กินปลาร้า <laughs> ก็เลยว่าบ่แซ่บนะ แซ่บมึงอูมามิฮะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ แซ่บพี่น้อง ให้แม่นาวาเฮ็ดเมนูหยังอีกก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างเลยนะคะ กะสิทยอยทยอยเฮ็ดเมนูอีสานบ้านเฮานี่แหละ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ